มันจะคว่ำอ่ะคุณนายเทเลยอ่ะจัดไปเลยครับผมเทไปเลยบนมาม่าเลยใช่เทไปเลย
นี่นะ มันไม่เห็นตอนเทอะดิ
เทนี่ไงเห็น
นี่ไงโอ
ได้นี่ครับน้ำยำ
้ย อือหือ
พริกนัวๆคนไปเลยครับผม ดูดิคุกเนี่ยน้ำยำ โอ้โหมันดูน่าแซ่บมากเลยเนี่ยคือพอใส่น้ำยำไปแล้วเดี๋ยว
น้ำยำเขาให้มาเยอะนะ
เอียงอีกได้ไหมเนี่ยเอียงเอียงเอียงเนี่ยเอียงเห็นไหมน้ำยำนั่นแหละได้คุกไปเลยครับผม
ว้าวน้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลย นี่ฮะคุกก็น้ำยำก็จะประมาณนี้ใช่เห็นน้ำยำไหมให้ดูน้ำยำหน่อยเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยน้ำยำน่น้ำยำตักขึ้นมาก็ได้ฮะตักน้ำยำให้เพื่อนดูหน่อยนี่เลยประมาณนี้ครับผมน้ำยำ
ใช่ มาเทใส่จานกัน
อันนี้จะเป็นแบบไม่ปลาร้าก่อนนะครับก็จะยำอยู่ในมาม่ารวมมิตรเอาจานมาเลยเดี๋ยวผมเทเองครับผมอุ้ยทำไมมันดูเยอะมากเลยนะกะละมังนึงแบบเยอะเลยอ่ะผมว่าเยอะเลยเนี่ยเทปุ๊บปุ๊บครับนะอย่าซีดบ่อยเนี่ย
ใช่
<laughs> ทำไมเวลาเราอะไรเปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบนี้มันจะซีดจริงนะมันจะยืนน้ำลายไหลแบบเผ็ดแบบซีดๆไปเลยโอ้ยซีดกับเขาด้วยผมโอ้โหดูแล้วหมูสับเยอะมากนี่คือ 80 บาท
อุ้ย